ธยาผู้ว่าราชการจังหวัดมีคำสั่งให้ปิดบริษัทแห่งหนึ่งในอำเภอวังน้อยนะครับและให้ปรับพื้นที่ใช้เป็นสถานที่กักตัวพนักงาน หลังจากพบพนักงาน สิบหก คนจากทั้งหมด หกสิบสี่ คนติดเชื้อ ที่จังหวัดระยองวันนี้มีรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับเป็นหญิงอายุ หกสิบสอง ปีชาวตำบลทับมาอำเภอเมือง มีโรคประจำตัวคือเบาหวานและความดันโลหิตสูง ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมเพิ่มเป็น ห้า คนนะครับ ส่วนผู้ติดเชื้อใหม่ สามสิบสาม คนรวมติดเชื้อสะสม เจ็ดร้อยหกสิบสอง คน ที่จังหวัดกำแพงเพชรนายบุญช่วยหอมยามเย็นรองผู้ว่าราชการจังหวัด ลงพื้นที่ตรวจเรือนจำกลางกำแพงเพชร ทางนี้มีผู้ต้องขังใหม่ต้องถูกกักตัวในแดนแรกรับ ยี่สิบเอ็ด วันนะครับเพื่อตรวจหาเชื้อและก็มีการสั่งฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อตามอาคารและเรือนนอน ขณะที่จังหวัดพิษณุโลกทหารมณฑลทหารบกที่ สามสิบเก้า จัดชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนร่วมกับอำเภอบางกระทุ่ม ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลการระบาดของโควิด สิบเก้า และรณรงค์เชิญชวนประชาชนลงทะเบียนฉีดวัคซีน หลังจากยอดผู้ลงทะเบียนมีเพียงกว่า สามหมื่น คนจากเป้าหมายกลุ่มแรก สามแสน คน ส่วนที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเปิดโรงพยาบาลสนามบริเวณหมวดเรือนนอนพลเสนารักษ์ค่ายพิชัยดาบหักรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมานายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนำถุงยังชีพจากสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดมอบให้กับชาวบ้านบ้านวังหมู่ที่สามตำบลบ้านวังอำเภอโนนไทยจำนวน สองร้อย ชุดที่ถูกสั่งปิดหมู่บ้าน สิบสี่ วัน หลังพบผู้ติดเชื้อจากคลัสเตอร์โรงงานกุนเชียง ห้า คน ส่วนที่จังหวัดสุรินทร์นะครับผู้บริหารโรงพยาบาลสุรินทร์ร่วมกันให้กำลังใจทีมแพทย์พยาบาลและเภสัชกร สิบสาม คน ที่เดินทางไปสนับสนุนการทำงานที่โรงพยาบาลบุษราคัม เมืองทองธานีนะครับพร้อมกับรถ เอ แอล เอส จำนวนหนึ่งคัน ขณะที่พลตรีบุญสินพัฒน์กลางผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่บริเวณสะพานมิตรภาพน้ำเหืองบ้านนากระเซ็งตำบลอาฮีอำเภอท่าลี่จังหวัดเลย โดยเน้นป้องกันการกระทำผิดตามแนวชายแดนนะครับโดยเฉพาะการลักลอบนำแรงงานข้ามชาติเข้ามายังพื้นที่ครับ